โอเคครับ สวัสดีทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับไม่ต้องแปลกใจที่ทำไมสวัสดีอีกครั้งก็คือ เมื่อกี้อัดไปแล้วแต่ว่า มีคนออกมา <laughs> ก็เลยเกรงใจเขาก็เลยเขินๆนะครับ โอเคเดี๋ยวอธิบายใหม่ ตอนนี้เราก็อยู่กับเกมใหม่นะครับ ชื่อว่าเกม Last Day of June เกมนี้นะฮะเป็นเกมตามที่เขาอธิบายไว้ จะเป็นเหมือนกับการตีความจากประโยคจากข้อความต่างๆ ภายในเกมนะครับ ให้เราคิดตาม อารมณ์คล้ายๆเกมปลายเปิดปล่อยให้เราคิดตาม แต่ที่ผมเลือกมาเล่นน่ะไม่ใช่เพราะเรื่องพวกนั้นเลยครับ จะเป็นงานภาพ ซึ่งผมชอบภาพแบบนี้มากนะครับ ผมรู้สึกว่ามันแฟนตาซีครับผมรู้สึกอินไปกับเกมได้ง่ายมากถ้าเจอภาพอะไรอย่างเงี้ยนะครับ และนี่ก็คือ Last Day of June part แรก ไปกันเลยครับ โอ้ภาพสวยจัง 505 Games Presents คนไหนคือจูน คนใส่แว่นหรือเปล่า น่าจะคนใส่แว่นนะ มีรูปหงรูปหัว น่ารักนะ จุ๊บกันด้วย เขาเป็นคู่รักกันนะครับ หนาวหนาวหนาวนิดหน่อย อ๋อลืมบอกไปว่าเกมนี้ใช้จอยเล่นนะครับ แต่ใช้คีย์บอร์ดก็ได้ แต่ว่ามันจะมี layout ของจอย Play 4 ด้วยนะ จอย Playstation นี่ไง กด X ลุก แล้วตะกี้เขาบอกว่าอะไรนะ เดี๋ยวไปที่รถกันใช่ไหม ไปที่รถ <laughs> สะดุดนิดหน่อย <laughs> ผมชอบมากเลยอะ ผมรู้สึกผมไหลไปกับเกมได้ง่ายมากเลย นี่คือการ หมุนกล้องนะครับ โอเคเดิน นี่แล้วตะกี้ผมเล่นน่ะ ผมไปเจอดอกไม้ตรงนี้ แล้วเราสามารถเก็บมาได้ นี่ เฮ้ยแต่ตะกี้ผมเก็บสีเหลืองไปแล้วอะเราเก็บ สีชมพูได้ไหม ชมพู อ๋อไม่ได้ หรือได้แต่ว่าผมเก็บสีเหลืองไปแล้ว <laughs> แล้วเอามาให้แฟน ทัดหู พ่อหนุ่มนักรัก หวาน สวย โอเคปะ คือตะกี้เขาบอกว่าให้ไปที่รถนะ ผมว่าเราสามารถเดินลัดไปได้เลย โอเค เกมนี้ไม่น่าทำความเข้าใจ ยาก น่าจะแบบไหลไปตามเกมเรื่อยๆนะครับ เดินต่อแตะต่อแตะ นี่ผมชอบมากเลยอ่ะ ผมชอบมากๆเลยนะ ภาพแบบนี้อ่ะกด X ขึ้นรถ ว้าว คืออะไร เอ๊ะ เอื้อม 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 อ๋อ สะดุด สะดุด <laughs> บรารา <laughs> เขาพูดอะไร เอา เราต้องไปอีกด้านหนึ่งแน่ๆเลย เพราะว่าเราติด อ๋อ เขาหนาว ไปเอาผ้าห่ม ไปครับ โหมันสวยมากอะดูดิ คุณดูพระอาทิตย์ดิ โอ้โห งดงามจริงๆ งามมากๆ อ่ะ เหมือนเขาจะมาแบบ มาเดทกันเล็กๆหรือเปล่า มาใช้เวลาว่างร่วมกันนะครับ สวยนะ
อืม
อันนั้นนะห้ามดู อ๋อ ห่วงด้วย ห่วงด้วย วาดเราหรือเปล่า เสร็จแล้ว เฮ้ย อะไรอ่ะ อ๋อ <laughs> กัปตันจูนเหรอ เฮ้ย ตะกี้มีดอกไม้ที่เราให้ด้วยเมื่อกี้นี้ น่ารักเดียว ชอบจัง อุ้ย ของขวัญ เนื่องในโอกาสอะไร วันเกิดเหรอ เปิดเลยเหรอ โอเค โอเค อ้าว cutscene ครับ ตัดเข้าไป อ๋อ ตะกี้ที่เราเล่นอาจจะเป็น cutscene ก็ได้นะ อ้าว ฝัน ฝัน โอ้โห พ่อหนุ่ม หลับคอตกเลย ถอดแว่นออกก่อน เดี๋ยวแว่นร่วง เอ้ย ดีนะ เหมือนไม่ต้องแปลเกมเลย อุ้ย โอ้ มีคนเคาะประตูครับ กด อ้าว เราเล่นเป็น2ตัวเลยเหรอ อ่ะ ไปที่ประตูกัน เฮ้ย มีรูปด้วย ดูรูป นี่ที่เราวาด โอเค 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 มาแล้ว มาแล้ว เอ้า คุณลุง เอ้า กล่องของขวัญ คืออะไร เฮ้ย นั่นลูกเราหรือเปล่า เฮ้ย กล่องของขวัญ ลุงมาส่งของขวัญเหรอ อ๋อ ตัวภรรยาอาจจะเซอร์ไพรส์สามีนะครับ ถ้าให้เดา โอเค bye bye นะ เจ้าหนู ย่อง ย่อง <laughs> ย่องน่ารักมากเลย เอาไป เฮ้ย ดูดิ ดูรูปดิ เบ่งกล้าม <laughs> โอเค โอเค เราต้องไปไหน วางบนนี้หรือเปล่า ตรงนี้เหรอ อุ๊ย เหมือนเตรียมโต๊ะไว้ดินเนอร์เลยครับ คนเซอร์ไพรส์ของขวัญนี่ก็คือแบบตื่นเต้นมาก เอา อ๋อ จัดของขวัญแบบเซอร์ไพรส์ ไม่เอาดีกว่า อ๋อ บนโต๊ะนี้ไม่ได้เหรอ อ๋อ บนโต๊ะนี้ไม่สวย ไว้ที่ไหนดี ไว้ในตู้เย็นไหม เปิดมาแล้วว้าวเลย อันนี้ดูได้ จูน อ๋อ ผู้หญิงต้องชื่อจูนแน่ๆเลยครับ โอ้ แล้วชื่อเกมว่า Last Day of June ด้วย วางตรงนี้ได้ไหม แบบ หรือวางไว้บนหัว <laughs> วางไว้บนหัว วางตรงนี้วิวดูได้ โอ้ยนี่น่าจะแผนผังตระกูล เดินต่อครับ เราต้องอาจจะเอาไปไว้ในห้องนอนหรือเปล่า อันนี้ห้องวาดรูป น่าจะเป็นห้องของจูนนะ อ๋อ นี่คุณลุงนี่ คุณลุงที่เอามาให้ อันนี้เป็นเด็กที่อยู่ข้างๆบ้านเราครับ น่าจะเป็นลูกเรานะ อันนี้ก็น่าจะเป็นเรา เป็นจูน โอ้นี่คือเพื่อนบ้านหมดเลยหรือเปล่าเนี่ย โอเคไป วางตรงนี้ได้ไหม ไหน work ไหมตรงนี้ หืม <laughs> เฮ้ย เอาลูกอมเลี้ยง อุ้ย อันนี้น่ารักดีนะ จูน ผมว่าโอเค ไม่โอเคหรอ โอเคแล้วนะเนี่ย อะโถ โอเค ได้ อันนี้น่าจะเป็นทางเชื่อมไปห้องครัว โอเค เราอาจจะต้องไปชั้นบนนะครับ เฮ้ย บ้านน่ารักมากเลยอะทุกคน อยากมีบ้านอย่างนี้เหมือนกันนะ แต่ว่าบ้านใหญ่ก็ดูแลยาก <laughs> ดูแลลำบาก โอเค อุ๊ย มีงานศิลปะเต็มไปหมด เลย อุ๊ย ที่วางของขวัญ อะ ตรงนี้ได้ไหม จูนแล้วแฟนจะมาเห็นไหมเนี่ย <laughs> ไม่ใช่ตื่นมาแล้วก็ ไม่ขึ้นมาเอาไว้ข้างนอก
อ๋อ
ไม่โอเค ไม่โอเคอีกแล้ว โอเค ไม่เป็นไร อุ้ย อันนี้น่าจะ นี่แวนโกะเปล่า แวนโกะแน่ๆเลย อ่ะ อันนี้คือห้องนอนหรือเปล่า ห้องนอน วางไว้ตัวนี้ ไม่ใช่ วางไว้ตรงนี้ ตรงนู้น ตรงนู้น หัวเตียง หัวเตียง ฉันวางหัวเตียง อ่ะ วาง อ่ะ จัด ไหน เอาอะไรมาวางคู่เนี่ย ขอดูหน่อยสิ ตุ๊กตาหมี เฮ้ย นี่น่ารักนะ น่ารักทุกอันน่ะ <laughs> ไม่โอเค <laughs> โอเค ไปห้องอื่น แบบไหนเธอถึงจะพอใจ นี่น่าจะโอเคสุดนะ เพราะว่ามีรูปคู่อยู่ตรงผนังนะครับ
อ๋อ
น่าจะโอเคแหละ ขยับนิดหน่อย ขยับนิดหน่อย อันนี้คือที่ที่เราไปกัน โอ้ เหมือนมาลำลึกความหลัง อ๋อ เราจะเอาของขวัญไปให้ที่นั่น อ๋อ คือตอนต้นเกมคือภาพตอนท้ายของเกมหรือเปล่า อุ๊ย อะไรอะ จับท้อง ท้องอยู่เหรอ เฮ้ย หัวใจพองโตมากทุกคน <laughs> แล้วตกลงสามีชื่อ อุ๊ย อะไร เสียงปืนเหรอ เฮ้ย เสียงปืน เสียงปืน เฮ้ย แล้วตัวเราจะเป็นอะไรหรือเปล่า เฮ้ย เปิดหน้าต่างดูก่อนได้ปะ เปิดหน้าต่างดูอย่าออกไปเลย คุณยิงอะไรครับ โอ้โห ยิงนก โอ้โห หมาตัวเองใหญ่ นี่ไงเพื่อนบ้านที่จูนวาดไว้ <laughs> ตกใจหมด <laughs> เฮ้ย อะไร พ่อเตะบอลกันไหมครับ พ่อหรือเปล่าเนี่ย ผมเข้าใจถูกเลยว่าเป็นพ่อ เรียกภรรยาแล้ว ฮัลโหล เราออกไปเตะบอลก่อนหรือว่าขึ้นไปหาแฟนก่อนดี เฮ้ย เราต้องขึ้นไปหาแฟนเพราะว่าออกไปไม่ได้แล้ว <laughs> ที่รัก ที่รัก ฮะ อุ้ย อะไรอะ เพื่อนบ้านมาอีกแล้ว อะไร เบ่งสวยแล้วตรงนี้ คืออะไรครับ อันนั้นบนมือ เครื่องมือช่าง อะไร ผู้หญิงคนนี้ชอบสามีเขาอะ <laughs> ไม่น่าใช่ ไม่น่าใช่ นี่ไงวาดไว้หมดเลย น่าจะเป็นเพื่อนบ้านนะครับ โอเค ไปต่อ ไปหา ภรรยาสุดที่รัก มาชู โอ้ ฮันนี่ ใช่หรือเปล่า เฮ้ย หายไปไหน นี่ไง อย่าบอกนะ ว่าเขาไปเซอร์ไพรส์เราที่นู่นแล้วอะ ไม่รอกันเลย แสดงว่าใช่ คิดเหมือนกันครับ คิดเหมือนกัน โอเค เราต้องไปที่ท่าน้ำใช่ไหม ฉันรออยู่ที่ท่าน้ำนะ อุ้ย ตกใจ <laughs> โอ้โห ไม่ใช่นี่นะ อ๋อ เตรียมไปปิกนิกกัน โอ้โห ไม่เห็นของขวัญจริงๆเหรอคุณ <laughs> ไปไปไป เออ น่ารัก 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 นี่คือ ครอบครัวสุขสันต์จริงๆนะเนี่ย ครอบครัวแบบยูโทเปีย <laughs> ครอบครัวสุขสันต์ นะขับรถและ สตาร์ทรถ ไปกัน เลี้ยวซ้าย จำป้ายไว้หน่อยก็ดีนะครับ เผื่อจะมีอะไรให้เราแบบทำตามแบบมีปริศนาหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกัน เลี้ยวซ้าย เป็นท่าน้ำเหรอ มันเป็นรูปเรือกับน้ำ น่าจะเป็นท่าน้ำ อ๋อ ไม่ใช่ตอนท้ายก็คือเล่าย้อนว่าเรามาที่นี่ได้ยังไง กด X เพื่อเปิดหรือเปล่า เปิดเลยนะ อือฮึ อุ้ย ฝนตก ฝนตก ไปขึ้นรถก่อน ขึ้นรถก่อน เฮ้ย ถ้าให้ผมเดานะ ของขวัญน่าจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ที่ตรวจครรภ์ว่าเรามีลูกแน่ๆเลย ไปเร็วไปเร็ววิ่ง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  ไปเร็วไปเร็วไปเร็วเร็ว ไม่ต้องเป็นห่วงผมครับ คุณวิ่งไปเลย อุ้ยฝนตกฝนตกฝนตก ไปขึ้นรถกันเถอะ กลับบ้านกลับบ้าน ตอนนี้ยังเป็น title intro เกมอยู่เลยนะครับ เปิดกล่อง เปิดกล่องได้ไหมสตาร์ท ไม่เปิดก่อนหรอ เอาสตาร์ทไม่ติด ติดแล้ว accelerate ไป เฮ้ย เราต้องเลี้ยวปะเนี่ย อุ้ย เราต้องเลี้ยวด้วย เราต้องเลี้ยวด้วย <laughs> เดี๋ยว ให้ขับรถในเกมนี่ มันจะกลายเป็นอีกเกมไปเลยนะ มันจะกลายเป็นเกมแอคชั่นนะ โอเค ค่อยๆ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 ไป เดี๋ยวก่อนนะ เบรกได้ไหม เบรก เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย คุณครับ มันไม่มีเบรกเลยทุกคน น่ากลัว โอเค เราต้องขับอยู่เลนขวา อ๋อ มันก็เลี้ยวให้เองด้วยนี่หว่า โธ่ เราก็ นั่งดู วิวทิวทัศน์ไป ถึงแม้ว่ามันจะแคบก็ตามนะครับ <laughs> ขับรถกลับบ้านกับแฟน จะมีอะไรมีความสุขไปมากกว่านี้ได้ล่ะ อันนี้ช่วงนี้เราก็จะเป็น intro เกมไปเรื่อยๆนะครับ ยังมีชื่อผู้สร้างเกมอยู่มาเรื่อยๆ น่าจะจบแหละ intro ยินดีต้อนรับสู่ Last Day of June นะครับ เรามา ผจญภัยไปด้วยกัน Direct by Massimo Guarini อ่ะ ใช่ปะผมอ่านถูกปะไม่รู้ หลับ เดี๋ยวก่อนนะ ก็คือหลับต่อ อุ้ยหัวเราะ เสียงหัวเราะ อะไรอะฝันร้ายเหรอ เสียงขับรถครับทุกคน เหมือนละเมอ เหมือนละเมอ อุ้ย เหมือนแบบละเมอแบบฝันแบบขับรถอยู่แล้วก็ เหมือนจะเกิดอุบัติเหตุเหรอ เสียงเบรกดังมากเมื่อกี้ โอ้ แว่นอย่างใหญ่ <laughs> โอเค ไม่เป็นไร แค่ฝันไป ลุกไป เอ้า เฮ้ย หิวข้าว อุ๊ย ถ้าให้ผมเดา โอ้โห เศร้ามาก อ๋อ แสดงว่าตอนต้นเกมที่เราเล่นไปอะทุกคน มันคือเล่าอดีตครับ เล่าย้อนอดีต ว่าเราอะเคยมีภรรยา แล้วก็ประสบอุบัติเหตุครับ โอ้ย แสดงว่าภรรยาไม่อยู่แล้วเหรอ Last day of June โอ้ห้องปิดตายเลยครับ เอาแผ่นไม้มาทุบเลยอะ โอ้โห ผมขนลุก ผมขนลุก ผมเป็นคนอินอะไรกับแบบนี้แบบค่อนข้างง่าย เปิดประตูหาของกิน โอ้โห เศร้า มีอะไรกินไหม ไฟไม่ดับนะครับ ยังมีเสียงตู้เย็นอยู่ โอ้โห ที่รัก อุ้ย เสียงแฟน โอ้โห นี่นะครับ คนเป็นก็ต้องอยู่ต่อไปนะครับ ต่อสู้กับความเศร้าต่อ ตรงนี้ โอ้กินแต่อาหารกระป๋องเหรอ ไม่ถึง ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ โอเค คือถ้าให้ผมเดาคือ เขาอาจจะมีคนคอยแบบไปมาหาสู่อยู่แบบว่า โอ้ยเปิดไม่ออก มาคอยไปมาหาสู่แบบว่า มา แบบเพื่อนบ้านนะครับ มาคอยดูอาการว่าเป็นไงบ้างอะไรเงี้ย อยู่คนเดียวสบายดีไหม แบบมีอะไรให้ช่วยเหลือไหมอะไรเงี้ย ถ้าให้เดา ที่เปิดฝาน่าจะอยู่ในห้องนั้น แต่ไม่อยากเข้าเลย ถ้าให้เดานะ ไป เอาซะหน่อยนะ ไป ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร โอ้โห มันแบบทัชหัวใจมากมาก คือเป็นใครใครก็โกรธตัวเองครับ คือแบบว่าถึงแม้ว่ามันจะเป็นอุบัติเหตุก็ตามนะครับ แต่ว่า เราเป็นคนที่อยู่หลังพวงมาลัยอะ แล้วเราดันรอดอะ แล้วคนที่นั่งมาอยู่ข้างๆเรา คนที่เรารัก ดันแบบ เป็นคนที่จากไปนะครับ อ่ะ เอาหน่อย เอาหน่อย โอเค โอเค โอ้ย โอ้ ฮะ อุ้ย เปิดรูปแฟนมาแล้วแบบโลกสดใสเลย อะไรอะ กินข้าวก่อนได้ไหม ขอกินข้าวก่อน จูน remember อ่ะ กด เด็ก รอบนี้เราเล่นเป็นเด็กหรือเปล่า ใช่แน่ๆ <laughs> วิ่งเป็นอาราเล่เลย อุ้ยลูกบอล เก็บ อุ้ยเฮ้ย อ๋อ อ๋อ เด็กข้างบ้านเรานั่นเอง ที่ เขาวิ่งมาเก็บลูกบอลนะครับ โอเค โอเค ไม่ใช่ความผิดของเด็กอยู่ดีนะครับ คือเรื่องแบบนี้ไม่มีใครอยากให้เกิดนะครับ กดสี่เหลี่ยม remember อ่ะ กดไม่ได้ แสดงว่าต้องไปทำอะไรสักอย่าง โอเค ใจเย็น ใจเย็น ไม่เป็นไร อ่ะ ลองอีกทีนะ ไม่ได้ โอ้ยเศร้าเลย คือเหมือนแบบ เอ้า อ๋อ อ๋อ เหมือน unlock ความทรงจำไปเรื่อยๆ อ่ะ ไหนลองสิ บ่อน้ำเหรอ โอ้ มีแต่ความทรงจำของตัวเรากับจูนนะครับ อุ้ย ค่อยๆลุก ค่อยๆลุก เดี๋ยวล้ม อะไรอะ อ๋อ หรือว่า เราต้องไปตาม ดูรูปภาพพวกนี้ เพื่อเก็บเพื่อไปดูความทรงจำของวันสุดท้ายของจูนหรือเปล่า น่าจะใช่นะ อุ้ย ประตูเปิด ตกใจหมดเลย โอเค ลองไปดูครับ โอเค โอเค เปิดประตูได้หรือไม่ เปิดได้อยู่ โอเค เอาก่อนออก โอ้ย อ๋อ นี่คือแบบเรากำลังจะล้ม แล้วแฟนก็แบบ คุณระวัง เดี๋ยวร่วง อะไรงี้ <laughs> เออ น่ารัก น่ารัก น่าสงสารจัง แล้วมานั่งอะไรตรงบ่อน้ำเนี่ยอันตราย กำลังคุยเล่นกันสนุกสนุกนะครับ ตามภาษาคู่รักนะครับ วาดรูปเด็กคนนี้อยู่ เด็กคนที่วิ่งไปเก็บลูกบอลนะครับ เบ่งกล้าม เบ่งกล้าม ไปดูนู้นล่ะ ขอดูหน่อย ปึ๊บ เก็บดอกไม้ อ๋อ แสดงว่าจูนชอบดอกไม้แน่ๆเลย แสดงว่าจูนชอบดอกไม้ที่เราเก็บแล้วไปเหน็บหูให้ตอนต้นเกมอะ ผมว่าใช่ โอเค ตะกี้เป็นลูกบอลใช่ไหม เราลองไปดูที่ อันนี้สิ เด็กผู้ชาย เพราะลูกบอลเป็นของเด็กผู้ชายนะครับ แตะได้ไหม ภาพหายไปแล้ว ภาพเปิดเผย กลับที่บ้านหรือเปล่า ขอดูรอบๆ เราอาจจะต้องเก็บภาพทุกภาพนะ ถ้าให้ผมเดานะ ผมว่าตอนนี้ ตัวเอกอะตัวที่เราเล่นอยู่เนี่ย ผู้ชายคนเนี้ย ก็น่าจะฝันหรืออะไรสักอย่างอยู่ แต่ฝันถึงแบบ ระลึกความหลังนะครับ ระลึกความหลังถึงแฟนอะไรเงี้ย อุ้ยอุ้ย แอบสยองเหมือนกันนะ เห็นรูปเด็กแล้ว กด save her รักษาเธอไว้ save her ช่วยชีวิตเธอเหรอ ตะกี้มีการวาดเขียนนะครับ ระฆัง อ้าว เตะลูกบอล เตะลูกบอล อุ้ยหมามา <laughs> อันนี้น่าจะเป็นการย้อนอดีต เสียงปืน เสียงปืน <laughs> หัวเราะ หัวเราะ นี่อะไร เราเปิดหน้าต่างมาดู นะ เตะบอลกันไหม ชวนเตะบอล แต่ว่าน้าไม่เล่นด้วย น้า นี่ไง น้าเตะบอลไหมนะ ไม่ว่าง ไม่ว่าง น้าไม่ว่าง น้าไปหาแฟนก่อน โอ้โห เศร้าเลย ไม่ต้องเศร้าไอ้หนุ่ม เตะบอลกันไหมลุง ไม่เอา ไม่เอา ขอยิงนกก่อน <laughs> เตะบอลกันไหมพี่สาว โอ้ พี่ไม่ค่อยถนัดเนาะ โอ้ยเศร้า โอ้โห เป็นเด็กคนเดียวในหมู่บ้านนะ พอเข้าใจ ไปชวนคุณตา <laughs> ชวนคุณตาเตะบอล เล่นว่าวเองก็ได้ เล่นว่าวไหมล่ะครับ เล่นว่าวไหม ไม่เอา ลุงไม่เอา พี่สาวอะ พี่สาวก็ไม่เล่น โอ้โห เป็นเด็กคนเดียวในหมู่บ้านที่ไม่มีเพื่อนเลยนะครับ แล้วก็พยายามจะ ชวนคนอื่นเล่นตามภาษาเด็กนะครับ อ้าว คุณลุง คุณตา คุณตาเขาไม่น่าเล่นด้วยแบบ คุณตาไม่น่ามีแรง เชือก มาทำอะไร ลูกเสือหรือเปล่า เป็นลูกเสือเหรอ ผมชอบจังเลยอะทุกคน งานภาพ นี่ผมอาจจะพูดว่าชอบไปทั้งเกมเลยก็ได้เนี่ย เฮ้ย มีรูปเล่นว่าวนะ บ้านไม้ สวยจัง เฮ้ย นี่นอนบนนี้เลยเหรอเนี่ย เฮ้ย เจ๋งอะ <laughs> เด็กๆผมฝันอยากมีบ้านไม้อย่างงี้นะ แบบบ้านบนต้นไม้เลยอะ มันแฟนตาซีมากๆ ขับรถ นี่ไง เรากับจูนกำลังออกไปที่ ท่าน้ำนะครับ อ๋อ มันเป็นการประติดประต่อเรื่องราว พอเข้าใจแล้ว ผมพอเข้าใจเกมขึ้นมาบ้างแล้ว ประติดประต่อเรื่องราว เรื่องราวของเด็กชายนะครับ อ๋อ มีรูปอีกเหรอ ข้างหลัง มีมากกว่า1แผ่นใช่ไหม ไป เฮ้ย แล้วเขามีพ่อแม่หรือเปล่าเด็กคนนี้ โอ้ ว่าวหล่น เอาลูกบอลหล่น อ๋อ นี่ไง ลมเป็นตัวการ เฮ้ย ว่าวไปแล้ว โอ้ย เฮ้ย แสดงว่ามีเด็กคนอื่นด้วยหรือเปล่า เนี่ยตรงเนี้ยทุกคนเห็นปะ เห็นรูปปะ เนี่ย รูปเนี้ย เป็นเด็ก อุ้ย เสียงปืนครับ เนี่ย เป็นเด็กคนอื่น เตะบอลกับเราหรือเปล่า แล้วตรงฝาผนังด้านเนี้ย มีรูปเรากับคุณตากำลังเล่นว่าวกัน โอเคครับทุกคน งั้น part นี้ part แรกของ Last Day of June นะครับ ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อน ผมรู้สึกว่าผมชอบมากนะ เกมนี้ผมอินมาก เดี๋ยว part หน้าเรามาดูเรื่องราวของเด็กคนนี้กันว่ามันเกิดอะไรขึ้น แล้วเด็กคนนี้เป็นต้นเหตุของอุบัติเหตุครั้งนั้นจริงๆหรือเปล่านะครับ สำหรับ part นี้ก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วถ้าถูกใจมากๆก็ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาด part ต่อไปของเกม Last Day of June นะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ